กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ในเลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่1ตุลา65นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับงวดนี้ให้หลัก7หลัก5หลัก6หลัก4หลัก2หลัก7หลัก5หลัก6หลัก4หลัก2จับคู่นะครับท่านผู้ชม52 67 72 52 67 72นะครับ2ตัวล่างนะครับ3ตัวบนนะครับท่านผู้ชม2 4 6 4 6 5 5 7 4 2 4 6 4 6 5 5 7 4นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับงวดวันที่1ตุลา65นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลัก6หลัก4หลัก1หลัก8หลัก5หลัก3หลัก9ให้หลัก6หลัก4หลัก1หลัก8หลัก5หลัก3หลัก9นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ channel ของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับ หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับงวดนี้ให้มานะครับงวดวันที่1ตุลา65นะครับให้หลัก7หลัก0หลัก8หลัก3หลัก7หลัก6หลัก1หลัก4หลัก7หลัก0หลัก8หลัก3หลัก7หลัก6หลัก1หลัก4นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับบางกอกทูเดย์นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคมันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ